มาค่ะ ซุปหน่อไม้ดอง ซุปหน่อไม้ส้มนะคะ เด้อมื้อนี้โอ้ยหิวข้าวมากค่ะ กับข้าวเหนียว ก็มีผัก ผักอะไรเนี่ย เออ สะเดานะคะ ดอกสะเดา แล้วก็กระถิน ผักชี แล้วก็โหระพาหน่อยนึง อืม นี่เป็นอะไรที่แบบ ตื่นมาแล้วแบบหิว แบบหิวจัดมาก ตำซุปหน่อไม้ใส่ปลาทูน่านะคะ วันนี้แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ จัดไปค่ะ มาค่ะ มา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 หิวหิว <laughs> นี่ก็จะเสียแล้วนี่ใช่ไหมไม่รู้ไม่ดูไม่เป็นเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ น่าจะเสียแล้ว แต่มันก็ยังไม่ดำเยอะนะ กระถิน นี่จะไม่ดำก็เอาเก็บออกนะอือฮึ แซ่บอีหลีเด้อค่ะแซ่บอีหลี โอเคค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ เอามาให้ดูว่าเออวันๆนะทำอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้นอนอย่างเดียวนะ ข้าวก็กินอยู่เด้อ <laughs> โอ้ยมีแต่คนบอกว่าเออบางออนเอาแต่นอน <laughs> ซัดอาหารอยู่ค่ะนะคะ อือฮึ โอ้ผักสุดยอด โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย